สวัสดีสมาชิก K-ZONE Channel ทุกคน รวมทั้งสมาชิกใหม่ทุกคนด้วยนะคะ เชิญเพื่อนใน TikTok สิบสี่ วันยังได้เงินอยู่ไหม ใครอยากรู้คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ตามไปชมพร้อมๆกันเลย และก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ สมาชิกนะคะ คอมเมนต์เข้ามาว่าเชิญเพื่อนใน TikTok นะคะ ขึ้น สิบสี่ วัน ตรงนี้เรายังสามารถที่จะรับเงินได้อยู่ไหม เพราะว่ากิจกรรมได้สิ้นสุดลงแล้วนะคะ คำตอบก็คือนะคะ เราสามารถที่จะได้รับเงินในส่วนตรงนี้นะคะ เรายังสามารถรับได้นะคะ ถ้าเพื่อนของเรา ถ้าเพื่อนของเรานะ ทำการเข้าล็อกอินแอป TikTok แล้วก็ดูวิดีโอนะคะ ที่เขากำหนดไว้ สิบห้า นาทีนะ บางคนก็อาจจะนานกว่านั้นนะคะ ก็คือ ถ้าให้ชัวร์ๆเลยก็คือ สามสิบ นาทีนั่นเองนะคะ สามสิบ นาทียังไงก็ขึ้นแน่นอนนะคะ เรายังสามารถที่จะรับรายได้จากเพื่อนตรงนี้ได้ตราบใดที่เพื่อนของเราเข้าล็อกอินแอป TikTok แล้วก็ทำการดูวิดีโอนั่นเองนะคะ เรายังสามารถรับรายได้จากในส่วนที่เพื่อนดูวิดีโอตรงนี้ได้ นอกจากเสียว่า เพื่อนที่เราแนะนำคนนั้นนะคะ ขึ้นหมดอายุก่อนนะ ถ้าขึ้นหมดอายุก่อนที่วันตรงนี้ขึ้น สิบสี่ วัน เราจะไม่ได้เงินนะ แต่ถ้าใครขาดการดูหนึ่งวัน หนึ่งวันไม่เป็นไรนะคะ หนึ่งวันไม่เป็นไรนะ แต่ก็คืออย่านานเกินไป อย่างเช่นคนนี้นะคะ เห็นไหม มันจะขึ้นบอกว่าหมดอายุวันที่ ยี่สิบ นะคะ หมดอายุวันที่ ยี่สิบ ก็คือตรงนี้ เราหมดสิทธิ์ที่จะได้รายได้จากสมาชิกคนนี้แล้วนะคะ เพราะว่าเขาไม่ทำการดูวิดีโอนั่นเอง แล้วก็มันหมดอายุไปก่อนนะคะ ดังนั้นเราก็ไม่ได้เงินจากสมาชิกคนนี้นะคะ แต่ถ้าสมาชิกคนไหนยังดูวิดีโอและมันขึ้นวันอยู่อย่างนี้ จนถึง สิบสี่ วันนะคะ จนถึง สิบสี่ วัน แต้มตรงนี้จะเด้งขึ้นให้เราเองนะคะ จะเด้งขึ้นเข้าในบัญชีให้เราเองนะคะ ก็คือสมาชิกก็ไม่ต้องกังวลว่ากิจกรรมสิ้นสุดแล้ว กลัวจะไม่ได้เงินในส่วนตรงนี้นะคะ ก็มั่นใจได้เลยว่ายังได้เงินจากสมาชิกที่ดูวิดีโออยู่นะคะ ขอเพียงแต่ว่าให้เขาดูครบ สิบสี่ วันนั่นเอง เราก็จะได้ยอดตามตรงนี้ที่มันขึ้นว่า สิบสี่ วันแล้วได้แต้มตามนี้นะคะ ยังไงก็ได้ค่ะสมาชิกนะ ยังไงเราก็ได้ขอให้สมาชิกที่เราแนะนำนั้นทำการดูวิดีโอครบ สิบสี่ วันนะคะ แม้ว่ากิจกรรมจะสิ้นสุดก็ตาม ขาด หนึ่ง วัน สอง วันไม่เป็นไรนะคะ สมาชิกไม่เป็นไรนะ สมาชิกก็ไม่ต้องกังวลนะคะ สำหรับใครที่ปุ่มวิดีโอหายนะคะ ก็บางคนก็ไปล้างเครื่องนะคะ ล้างเครื่องแล้วก็ปุ่มก็กลับมาตามเดิมนะคะ และอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ปุ่มวิดีโอหายก็คือการล็อกอินเข้าใช้งานหลายบัญชีนั่นเองนะคะ หลายบัญชี TikTok ในเครื่องเดียวนะ เพราะว่าตอนนี้ทางแอป TikTok เขาทางแอป TikTok เขาได้ตรวจเข้มนะคะ ตรวจเข้มในเรื่องนี้มากนะคะ เขาคิดว่าเราแบบจะฉ้อโกงเขาอะไรประมาณนี้นะคะ ดังนั้นสมาชิกก็หนึ่งเครื่องนะคะ ให้ล็อกอินบัญชี TikTok หนึ่งบัญชีพอนะคะ ให้เป็นบัญชีหลักเหมือนแอดแบบนี้นะคะ คืออย่าล็อกอินหลายบัญชีนั่นเองนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ค่อนข้างเข้มงวดเนาะ ในอนาคตอาจจะมีกิจกรรมใหม่เพิ่มขึ้นมานะคะ สมาชิกก็รอติดตามกันต่อไปนะคะ เดี๋ยวแอดจะมาอัปเดตนะ ดังนั้นทางแอปก็เลยเข้มงวดในส่วนนี้นิดนึงนะคะ ส่วนใครที่ใส่รหัสเชิญไม่ได้แล้วก็รหัสเชิญหายก็มีส่วนมาจากตรงนี้นะคะ ก็คือทางแอปเขาตรวจสอบนะคะนะ มันก็เลยทำให้ใส่รหัสเชิญไม่ได้ หรือว่าปุ่มใส่รหัสเชิญหายนั่นเองนะคะ หรือถ้าใครมีข้อสงสัยตรงไหนนะที่ไม่ได้รับการแก้ไข สมาชิกสามารถที่จะกดรายงานไปกับทางแอปได้เลยนะคะ แต่ในส่วนไหนที่คิดว่านะคะ หาคำตอบได้เองหรือยังไง ก็ไม่ต้องกดรายงานไปไปกับทางแอปนะ ส่วนใครที่มีปัญหาจริงๆอ่ะก็สามารถที่จะกดรายงานปัญหาไปกับทางแอปได้อย่างเช่นนะคะ ถอนเงินแล้วเงินไม่เข้านะคะ เชื่อมโยงบัญชีไม่ได้นะคะ ส่วนการเชื่อมโยงบัญชีไม่ได้ แอดก็ได้นำแนะนำไปแล้วว่าให้ลองเปลี่ยนเครื่องนะคะ เปลี่ยนเครื่องเข้าใช้นะ แล้วก็ลองเชื่อมโยงดูนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือลบแอป แล้วก็ติดตั้งใหม่นะคะ ส่วนใครที่ทำได้ไม่ได้ยังไงก็มาคอมเมนต์บอกแอดด้วยนะคะ ถ้าไม่ได้จริงๆแอดก็จะได้หาวิธีแก้ไขช่วยนะคะ ดังนั้นนะคะ สมาชิกที่มีความกังวลอยู่ว่ากิจกรรมสิ้นสุดแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนนะคะดูวิดีโอครบ สิบสี่ วัน เรายังจะได้เงินอยู่ไหมนะคะ ก็ยังได้อยู่นะคะ สมาชิกก็ไม่ต้องกังวลเพียงแต่ว่าให้เพื่อนที่เราแนะนำนั้นทำการดูคลิปวิดีโอทุกวันนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็คือให้ดูทุกวันอย่าขาดนะคะ เพราะว่า เราจะไม่ได้เงินนั่นเอง แต่ถ้าขาดไปแล้วหนึ่งวันก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่วันต่อมาก็ต้องดูทุกวันนะคะ แอดก็ไม่แน่ใจว่า ตอนที่เราสมัครอะทางทางแอปเขาได้เวลาให้เราเกินไหม อย่างเช่นเขาให้เวลาจนกว่าจะหมดอายุสัก ยี่สิบ วันอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่เขาให้เราแค่ล็อกอินติดต่อกัน สิบสี่ วัน ดังนั้นเราอาจจะขาด หนึ่ง วันถึง สอง วันไม่ได้ดูก็ยังจะมีสิทธิ์ที่จะได้เงินตรงนั้นอยู่นะคะ ขอเพียงแต่ว่าสมาชิกนะคะ ดู วิดีโอนะคะ ทุกวันอย่างน้อย สิบห้า นาที ให้ชัวร์ๆเลย สามสิบ นาทีนะ ก็ จะได้เงินจากตรงนั้นนะคะ เรายังได้รับรางวัลอยู่นะ แม้ว่ากิจกรรมจะสิ้นสุดนะคะ สมาชิกก็ไม่ต้องกังวลในส่วนนี้นะ ส่วนใครที่ปุ่มดูวิดีโอหายก็รีบๆแก้ไขนะคะ เดี๋ยวจะไม่ได้วันตรงนี้นะคะ รีบๆแก้ไขนะคะ โอเคค่ะ สมาชิกคนไหนนะคะ ที่มีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ถามใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวอาจจะมาตอบนะ หรือใครนะคะ ก็ที่มีคำถามก็ หรือยังไม่ได้รับการ ได้คำตอบจากแอดก็สามารถที่จะ ย้อนดูนะคะ คลิปเก่าๆของแอดได้ใต้คลิปนะ ส่วนการถอนเงินนะคะ ก็ยังถอนได้สองช่องทางนะคะ ตอนนี้ธนาคารก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขนะ ยังไม่ได้เปิดนะคะ ดังนั้นเนี่ยขอแนะนำว่าให้สมาชิกถอนเงินเข้า True Money Wallet นะคะ ก็จะเข้าเร็วที่สุดนะ ถอนปุ๊บเข้าปั๊บเลย ส่วนพร้อมเพย์ก็รอนิดนึงนะคะ ในข้อกำหนดของเขาเขาเขียนว่า เจ็ดถึงสิบ วันทำการนะคะ ดังนั้นก็ถอนเข้า True Money Wallet นะคะ ถอนได้สูงสุดนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ ขั้นต่ำ สิบห้า บาทนะคะ แต่ถ้าใครมีเงินมากกว่า ห้าร้อย บาทก็สามารถที่จะถอนทั้งหมดได้นะคะ โดยจะมีช่องอีกช่องหนึ่งขึ้นมาที่เป็นจำนวนเงินสูงสุดให้เรานะคะ เราก็เลือกกดถอนออกไปนะคะ การถอนเงินสามารถถอนได้ทุกวันนะคะ ไม่เว้นวันเสาร์อาทิตย์นะ หรือวันหยุดราชการอะไรไม่เว้นนะคะ ก็สามารถถอนได้ทุกวันนั่นเองนะคะ ถ้าใส่ข้อมูลถูกต้องก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้รับเงินนะคะ ส่วนการถอนเงินเข้าล่าช้ายังไง รอนานเกินไปก็สามารถกดรายงานให้กับทางแอปได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ แอดฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ